มุดได้ไหมอ่ะ แล้วเจอตัวท็อปท็อปไม่ให้หรอกกลัวแม่งปิงอ่ะ ไม่ไม่ปิงเหรอ เดี๋ยวไว้พี่พี่เจอมันเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปมันมาลงก่อน ไอเด็กสิบสอง เจียมเจียมเลยอะ ในแชทนี่อย่างซิ่งอะเจอตัวจริงนี่อย่างติ๋ม เออ มาเคยมาให้พี่สอน พี่บีมครับเนื้อต้องแสงเล่นไงครับพี่สอนผมหน่อย กูขำจัด ด่ากูซะแล้วตอนนี้ ไม่เล่นได้ไหมอะตรงเนี้ยใครจะเล่นกับมึงเนี่ย อ้าวสวยเลยอย่างนี้ ก็คิดว่าเก่งนะถ้าเด็กฟังเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกเขาก็คิดว่ามัน player ในเกมปกติทั่วไปนะ แต่พี่ก็งงนะมันอายุแค่สิบสองมันเล่นเกมได้ดึกจังวะ พ่อแม่ไม่ดูแลเลยเหรอ ตัวเลื้อนใครอะ เลื้อนหลายตัวดิ เข้าแม่งในบ้านใหญ่นะ ผมไม่มี perk ยื้อเครื่องด้วยนะ มี perk เดียวเอง แต่ถ้าเป็น Nurse อะแม่งรอดไปละเพราะมัน ping ที่ชักกี้ไม่มีผลกับ ping ว่ะ ดี ไอไลท์เลย เพื่อนเก่าพี่เพื่อนรักโอ้ยหลายคน เซอร์แปด killer สองเซอร์เป็นในนี่ปะฮิเวอรี่ ไจโรสองคน คนสนุกเลยอย่างเงี้ย ฮิเวอรี่อะสนุกเลย แงะแอะแอะ แม่ง กูมุดได้ไหมอะ นี่ผมเล่นซ้ำช้ามากเลยนะมันปั่นกันช้านะ เกมนี้ถือว่าปั่นช้านะ เพราะผมไม่มี perk ยื้อเครื่อง ชักกี้เล่นยากไหมไม่ยากครับ โอ้โห เชี่ยช็อตนี้ มีปะวะ ก้มหน้ามอง อ่ะเจอแล้วครับ บีบให้อยู่บ้านเล็ก งานก็ทำอะไรไม่ได้ละ แล้วผมมุดไปปุ๊บ แล้วก็เทคเข้ามาล้ม โอ้โห ภาพในหัวมาละ ไม่รู้ทำได้เปล่า ปึ๊บ มุด ปึ๊บ โอ้ยเฮียมึงไอ้นี่กูหน่อยดิวะ ใครอยากดูชักกี้อีกรอบนะ อยากดูตัวอื่นบ้าง